มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล จัดการประชุมใหญ่และการเสวนาติวเข้ม เครือข่ายทูตอารยสถาปัตย์ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนพิการ ผ่านการจัดกิจกรรมการประชุม การจัดแสดงสินค้า อาชีพ และผลงานคนพิการ ในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ ห้า โดยการสนับสนุนของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยจัดกิจกรรมการลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์ในสถานที่ราชการและเอกชน รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ เก้า และ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาหมาดๆ เพื่อร่วมกันรณรงค์และขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยพักฟื้น สตรีมีครรภ์ รวมไปถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กและมนุษย์ล้อ หรือคนที่ใช้รถเข็นให้สามารถเข้าถึงได้และใช้ประโยชน์ได้ในตึกอาคารสถานที่ราชการและเอกชน ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวและบริการสาธารณะทุกรูปแบบต้องมี Friendly Design เพื่อความสะดวกปลอดภัย ทันสมัยเป็นธรรม ทั่วถึงเท่าเทียม และทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกครับ
มันความรู้สึกจากข้างในจริงๆนะคะว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่ได้เห็นพวกเราตรงนี้เข้ามาประชุมร่วมกันอย่างที่ ไม่มีอุปสรรคอื่นใดมาขวางกั้นพวกเราเลยนะคะเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยคนพิการสองล้านหนึ่งแสนคนเศษในปัจจุบันสถิติที่เป็นคนพิการที่สูงสุดก็คือผู้สูงอายุ เพราะวันที่คุณเป็นผู้สูงอายุการขับเคลื่อนร่างกายมันก็จะไม่สะดวกสบายเพราะฉะนั้นทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมีสองอย่างที่อยากจะทำมากๆเลยคือเรื่องเจตคติเจตคติตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ลบคำว่าคนพิการต้องอยู่ที่บ้านคนพิการทำอะไรไม่ได้หลายๆคนไม่ได้ออกมาจากบ้านเลยค่ะหลายๆคนยังอยู่ที่บ้านซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมากก็คือจะรณรงค์ให้สังคมได้รับรู้ว่านะคะคนพิการเนี่ยสามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตมาเรียนหนังสือมาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆถ้าเราให้โอกาสแล้วก็แต้มต่อเขาคืออารยสถาปัตย์นี่แหละค่ะ
ก็ในสิ่งที่ท่านได้สะท้อนกลับมาเนี่ยเราในฐานะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ก็จะได้ไปปรับปรุงนะครับเข้าไปดูว่าจะทำอะไรที่สามารถให้กลุ่มหลายๆกลุ่มเนี่ยเข้าถึงได้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า มันก็เป็นเหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรีด้วยและให้ความสะดวกแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานให้สะดวกกับผู้พิการนะครับผู้เปราะบางที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ
ภาพใหญ่ๆก็คือท่านท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยหรือในแผนพัฒนาจังหวัดเนี่ยจังหวัดราชบุรีเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรวัฒนธรรมอะไรก็ดีเนี่ยซึ่งเราทราบดีว่าการที่คนทั้งมวลจะมาเที่ยวได้นะคะด้วยความสะดวกสบายเนี่ยก็จะต้องมีอารยสถาปัตย์ให้ครบถ้วนคิดว่าเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วเนี่ยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งนะคะอารยสถาปัตย์ก็ก็จะต้องตามมาด้วยถูกนำมาปรับปรุงซ่อมแซมนะคะให้สามารถใช้การได้เหมือนเดิมค่ะ
สิ่งหนึ่งที่คงต้องพูดถึงเพราะบ้านเรากำลังจะเปิดแล้วนะครับในเรื่องระบบต่างๆคือการท่องเที่ยว การที่คุณอ๋อยได้นำทีมมามาเปิดเมืองมาเปิดให้คนในราชบุรีได้เห็นหรือคนทั่วไปในประเทศได้เห็นว่าราชบุรีมีความพร้อมแค่ไหนในการที่จะตอบรับ สิ่งไหนที่จังหวัดราชบุรีหรือการท่องเที่ยวและพมจ.จะต้องแก้ไข ไอ้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่มันก็จะได้รับการเสริมเพื่อให้มันมีการต่อยอดไปได้ด้วยความ smooth
งานไหนก็ตามไม่ว่าอารยสถาปัตย์หรืองานอื่นๆนะครับถ้าเราไม่มีการรวมตัวไม่มีการกระตุ้นให้ความรู้เนี่ยงานนั้นก็จะไม่ขับเคลื่อนอย่างน้อยเราเราทำอารยสถาปัตย์เนี่ยเราจะได้ก็คือมวลชนครั้งเนี้ยที่ราชบุรี ครั้งต่อไปอาจจะไปจังหวัดอื่นๆซึ่งซึ่งมันอาจจะไม่เจริญก็ได้อาจจะไปจังหวัดที่เล็กๆแต่ว่าเราไปกระตุ้นอะไรเงี้ย
มาร่วมกันรวมพลังสร้างสรรค์สังคม มีอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ร่วมกันส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสะดวกและปลอดภัยเพื่อคนทั้งมวลครับ
รวมพลังราชบุรีขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล